เอ่อวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเครื่องโน๊ตบุ๊ค Toshiba Satellite L สี่สิบ เอ นะครับ ซึ่งโน๊ตบุ๊ครุ่นนี้เป็นโน๊ตบุ๊คระดับกลางราคา สองหมื่น ต้นๆ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาท ก็ มาดูกันที่ตัวเครื่องกันเลยแล้วกัน ฝาหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกครับ แต่ว่า สังเกตว่าจะมีลายลากเส้นเพื่อความสวยงาม ฝาจะเป็นเงานะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติก ด้านหลังของเครื่องเนี่ยไม่มีพอร์ตอะไรเลย เรียบๆ เรามาดูกันที่ด้านข้าง ก็จะมี ช่องสำหรับต่อสายแลน อันนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ แล้วนี่เป็นไดรฟ์ ดี วี ดี แบบ Dual Layer สามารถ write แผ่นได้ ด้านหน้าเนี่ย เป็นขอบเลี่ยมมา แต่ว่าฝั่งขวาตรงนี้จะมีไฟแสดงสถานะ ไม่รู้มองเห็นปะเอ่ย ก็จะมองยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีช่อง card reader เป็นแบบอ่านการ์ดได้ แบบ multi card มาดูกันที่ฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาเนี่ย <coughs> ก็จะมีพอร์ตเรียงรายอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นช่องสำหรับเสียบไมค์ เสียบหูฟังนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองช่อง เออ ผมจะสอนวิธีดู ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นิดนึงก็คือสังเกตว่าพอร์ตจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นสีขาวก็เป็น สองจุดศูนย์ โดยมากเขาจะทำเป็นมาตรฐานสีนี้กัน ดูกันที่ต่อจุดต่อมาจะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ D sub D sub นะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องระบายความร้อน ด้านหลังเนี่ย เรียบๆ ไม่มีอะไร อันนี้เป็นฝาเปิดมาใส่แรมได้ สามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง สิบหก กิกะไบต์นะครับ ตัวเครื่องก็ ถ้าถือมือเดียวก็ถือว่าหนักพอควร ถือนานๆก็ไม่ไหวเหมือนกัน ประมาณเครื่องมันประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมนะครับ มาลอง บูตเครื่องดู ตัวนี้เนี่ยทาง Toshiba ไม่ได้ให้ระบบปฏิบัติการมานะครับ จะเป็น ดอส ผมก็ได้ลง Windows เจ็ด เอาไว้ รอบูตเครื่องแป๊บนึงนะครับ จะมาดูตรงไฟนี้ ไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้ ด้านบนตรงนี้จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ผมพูดถึง touchpad หน่อยดีกว่า touchpad ตัวนี้นี่ ขนาดใหญ่ทีเดียว พื้นที่ลากมาก แล้วแบบมันไม่ มันไม่หนืดติดนิ้วครับ แบบพอลากมันจะแบบ smooth ตามนิ้วเลย ค่อนข้างชอบนะครับ ตรงขอบคีย์บอร์ดนี่ก็ สังเกตว่าจะอยู่ต่ำกว่าตรงจุดวางมือ ซึ่งมันจะแบบ เราไม่ต้องยกนิ้วสูงมาก พิมพ์นานๆก็ไม่ไม่เท่าไหร่ ตรงคีย์บอร์ดก็ รุ่นนี้เนี่ยเว้นช่องว่างแต่ละปุ่ม กำลังดีเลยครับ โอกาสพิมพ์ผิดน้อยมาก ผมว่าใครที่ต้องพิมพ์งานบ่อยๆนี่รุ่นนี้น่าสนใจกว่าตัว Ultrabook หลายๆรุ่นอีก เพราะว่า Ultrabook เนี่ย มันมีเรื่องของพื้นที่เข้ามาบีบทำให้ปุ่มเนี่ยค่อนข้างชิดกัน ถ้าต้องพิมพ์งานเยอะๆก็ ไม่ค่อยสะดวก แต่อย่างว่าครับ Ultrabook จุดประสงค์มันคือการพกพาไปเหมือนแบบทำงานเล็กๆน้อยๆหรือ present งานเป็นหลักมากกว่า ด้านบนของคีย์บอร์ดตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ มี ดี ที เอส Sound มาให้ไปด้วย ส่วนปุ่ม power จะอยู่ทางขวานะครับ มีไฟ สวยงาม หน้าจกก็หน้าจอขอโทษครับ หน้าจอเนี่ยก็เป็น ลองดูครับว่าแสงสะท้อนเยอะไหม ก็ ก็ในระดับหนึ่ง <laughs> แต่ก็โอเคครับ ไม่ได้สะท้อนมาก ถือว่าใช้งาน สบายสบาย เออ ก็จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะ เล่นเกมสามมิติให้ดูว่า เกมมันเล่นได้ลื่นไหมกับเกมสามมิติหนักๆ ซึ่งผมได้เลือกเกม Street Fighter วี เอส Tekken มาลองนะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่ในปีนี้ ก็ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูว่ามันกระตุกไหมยังไง เห็นว่าการควบคุมตัวละครเนี่ยลื่น ไม่มีสะดุด ถือว่า เอฟ พี เอส นี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับ แบบภาพภาพไม่มี เหมือน frame rate ตก สำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานเพื่อการเล่นเกมทั่วไปเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาอะไร อืม สังเกตว่าเสียงลำโพงเนี่ย ก็ดังทีเดียวผมลองเปิดลำโพงดังสุดดู อ๋อ เปิดดังสุดอยู่แล้ว ก็ผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรกับการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ลองเอาไป ประกอบการตัดสินใจในการเลือกโน๊ตบุ๊ครุ่นนี้มาใช้นะครับ ซึ่งผมว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วไปและเล่นเกมได้สบายๆ เอออ้อ เดี๋ยวผมเปิดลำโพงให้ดูด้วยแล้วกันว่าถ้าใช้ฟังเพลงเนี่ย เสียงจะโอเคไหม อันนี้เปิดดังสุดแล้วนะครับ
Me and I love you อยากบอก want you
เสียงก็จะออกแนวแหลมๆนะครับ
I know about you, all about you. Will you marry me?
ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมวิดีโอรีวิวตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ